อ่าสแกน อันนี้คือที่แฟนสามสิบหก ทันทันทัน อ้าวมันไม่ไป
มือพี่เย็นค่ะพี่ต้องใช้หน้าผากค่ะ
<laughs> มือเย็นอีกเหรอ
พี่ถอดค่ะ หน้าผากวางค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นตัวเลขไหมคะอันนี้ผ่านแล้วค่ะ
สาม สาม สามสิบห้าจุดเก้า
ผ่านค่ะลงได้เลย
<laughs>
วางมือได้เลยค่ะ
ฮะ มันถ่ายมันมันมันบ่ขึ้น เย็น <laughs> สามสิบห้า นี่ก็เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ อ่ะ มีแมสด้วยนะครับขายแมส สามกล่องร้อย แมส จากแมสแบบ แมสจะใส่หมดไหม สามกล่องร้อย <laughs> อ๋อนี่กางเกง ก็กางเกงก็ได้ ดีๆสวยๆ ที่นี่มาก็จะใส่แมสกันทุกคนครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นตลาดนะครับ ตลาดสด นี่ที่ชอบ ที่ชอบนี่ก็นี่ หอยอันนี้ก็จะเป็น ตลาดนี้เขาเรียกว่าตลาดลาวนะครับผมตลาดแบบ อาหารอีสานนะเนาะ ขายของอีสาน ไข่เป็ด ไข่เป็ดไข่เป็ด ไป <laughs> รู้จักไหม รู้จักปะ มะขามป้อมก็มีนะครับ มะขามป้อม โอ้มีหลายอย่าง อ่านั่นเขาคือบ่มาขาย หมูตรงไหน อ๋อ มีกบนะครับมีกบ ไก่นะครับปลาไหล พื้นตรงนี้ก็จะ ค่อนข้าง เละนิดหนึ่งครับ เละๆนะ ปลานะครับ กบปิ้งนะกบปิ้ง ก็มี กบมีหอยนะครับ มีกบมีหอย แล้วก็มีปลา ปลายังล่ะตอนนี้เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลา ปลา ปลาที่ข้อยซื้อมาตอนนั้น แต่ว่ามันก้างหลาย
อ๋อ อ๋อแกขายอยู่นี่นะครับ เยอะ คึกคัก ค่อนข้างคึกคักมากครับ นี่เดี๋ยวมาซื้อหมูนะครับ หมูแดดนะครับ อันนี้ขายผัก นู่นครับวิวก็ประมาณนี้นะครับ นี่แฟนซื้อหมูแดดเดียวนะครับ
อันนี้โลหนึ่งสามร้อยห้าสิบเอาไหม หรือจะเอาอันเล็ก
ว่าถูกใจก็เอาเลยแล้วเอาอันใหญ่ก็ได้หันเขา
เป็นงานเบิด
เขาบ่ค่อยได้มาไหม แล้วเอาอันนี้เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเอารถ
คือบ่แม่นคน เพื่อนเรากลับบ้าน ว่าอยู่คือบ่แม่นคนนั้นนี่แหละ แล้วจะเป็นตัวน้อย
มัน แบบที่เขาทอดแล้วก็มีนะล่ะบ่เอาแบบที่เขาทอดแล้วไปกินนะ
ๆเอาเหรอ
เอาแล้วที่ทอดแล้วเขาไม่ต้องเฮ็ดไงเขาก็ไปกินได้เลย พารถแล้ว เออ นี่หมูแดดเดียวร้านนี้อร่อยมากนะครับ อร่อยมากนะครับร้านนี้ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งโอเค อ๋ออันนี้ร้อยหนึ่งนะครับผม อ่ะ มีอาหารอีสานนะครับ แล้วก็เป็นอา อาหารเราแบบลาวนะครับ ลาว แต่ทางมันไม่ค่อยดีนะ เละ ข้าวเมาป่ะ
เอาไหม
อ่ะชอบก็เอาเลยล่ะ
เขาบอกว่า
อันนี้หวาน อันโบ เอาแม่ หวานก็แล้วนะแซ่บกันแหละ ข้าวเมานะครับ <laughs> ข้าวเมา <laughs> ครับ ทางมันค่อนข้างเละนะครับ จบ อันนี้ก็มีพระด้วยนะครับ พระเขามา โอ้โห หัวหมูหางหมูก็มี มันมีหลายอย่างนะครับ หลายอย่างมาก เริ่มร้อนแล้วนะครับ เหงื่อตก
โอ้ละร้อยจ้า หอยน้าบ้านเขาจ้า ห้าสิบบาทจ้า
แมลงนะครับ แมลง มาดูแมลง
ไข่ดีดีจ้านี่
ดัก
ไข่ถูกโตเลย
แมลงกันดัก
แมงดำ
ดักแด้
แมงดำบ้านเขาไหมจ้ะไข่
เอาเลย
เอ้ยเดี๋ยวจ้าพี่
อ่า
ขีดห้าสิบจ้าคุณค่ะ
อันนี้ปลารสด้วยแม่นปะ
อาทิตย์มังหันขายขีดเจ็ดสิบแล้วจ้ะ
ไอ้ปลารสเขากินยังไงได้วะ
เอารสแซ่บได้เลยมาเนี่ยไปลองมาชิมมึง
อ๋อโอเคไหม นะ
อ่า
อ๋อจะไม่กินปลารส นี่ปลารสน้ำเดือดเดี๋ยวให้ดูหน่อย
งามเลยจ้ะ
ปลารสแล้วก็หอยนะ อ๋อ ถั่วก็มีนะครับ อ่า เริ่มอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่หน่อใหม่หน่อยๆให้เขาจำอะไรกินได้ หรือว่าไม่อยาก
อยากต้มไหม
จะต้มก็ได้นะ หรือว่าไม่ชอบ อ๋อว่ะ
อัดถังไว้ย่างดีน้ำตั้ง
ครับกบมา ใช่ สองอย่าง ทั้งสามอย่าง สี่อย่าง ร้านนี้ขายปลา ครับ
เอาไหมเอาเอาอยู่นี่นะเนาะ
เอาอยู่นี่แล้วไม่ต้องย่างไปไกล
ข้าง
<laughs> เอานี่แหละซื้อแล้วก็แล้ว <coughs> พริกอ๋อพริกนี่ก็มีนะครับ เนี่ยเนาะสักไอ้กำเล็กๆเนี่ย หน่อไม้นะครับเอาหน่อไม้ไปต้ม
ยี่สิบบาทค่ะสามกับห้าสิบได้ค่ะ ได้ค่ะเท่าไหร่ค่ะ จะได้ยี่สิบสามสิบห้าสิบเอาห้าสิบบาทบ่
สามกรัมห้าสิบได้ หน่อไม้ทุบแล้วก็มีนะครับ หน่อไม้ทุบแล้วก็มี อันนี้ก็มีแมลงมีอะไร เหงื่อตกเริ่มร้อนแล้วนะครับ
เกลือนี่ก็
มะเขือยังบน
เกลือนี่ก็
เขือเปราะบ่
เกลือบ้านนาเฮา
อืม
เกลือนา
สนใจอะไรก็เอาเลยล่ะวันนี้มาถึงตลาดทันทีที สนใจอะไรเอาเลย นี่ครับก็มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีแต่ของแบบอีสานเนาะอาหาร หน่อไม้แล้ว หน่อไม้สามอันนะครับ ก็จะหน่อไม้ นี่พระนะครับพระบิณฑบาตนะครับ
พี่ถุงเท่าไหร่
อ่ะทีนี้ค่อยพอแล้ว แล้วแต่เจ้าละ ไป แสงเปิดน้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปเปิดแสง ที่บ้านโอ้ นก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  เออ
นี่ป่า
ฮะ กินไหมล่ะ คล้ายๆปลาดุก
เออ อบกินไหม
เออได้ได้เอาเลย เอาปลาด้วยนะครับเดี๋ยวมาเอาปลา ปลายังล่ะเขาเอิ้นปลาดุกใช่ปะ อ๋อปลาปลากด เครื่องโลเจ็ดสิบ
เอาเอาเครื่องโลจ้ะ
ปลาปลากดเหมือนปลาดุกเลยเนาะ
เก้าสิบแปด
ฝั่งนี้ก็เป็นปลาตะเพียนปลาตะเพียนใหญ่นะครับ เหงื่อตกเลย
ค่ะ
โอ้ปลาตัวเบลอเลย ปลาตัว ปลา ปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับ
เอาตัวใหญ่ไหม
โอ้โห
ปลาเก็ดหลายเออต่างหลาย
อ๋อ อันนั้น อันนั้นปลาตะเพียนขาวปะ
ตัวไหนจ้าเลือกเลย
ต่างหลาย
เออ
เอากะทิยุดปลาลูกหล่ะ
ซื้อปลาซื้อปลา
บาทจ้า
ครับผม ปลากด เรามาซื้อเครื่องมันกันทีนี้ ทางมัน ทางมันไม่ค่อย เออ ดีเท่าไหร่นะครับ ซื้อเครื่องกลับมาซื้อเครื่อง พายังพักติ้วปะ อ๋อ อ๋อ ผักติ้ว
ใช้ไฟอีกตัวจ้ะ
แจกให้กูมา
ไอตู แล้วก็มีดักแด้เหมือนกัน มีดักแด้ มีอัน หน่อไม้ทุบแล้วก็มีนะ
สี่สิบจ้า เอ็ดสี่สิบเลย
ร้อนเลยนะครับ มา
จังหวะหนูบ่ได้สังเกต
นี่
นะ ตลาด
ร้อนเลยเหงื่อตกเลยนะครับ
ปานะโมแม่โมนี่นะ
อ๋อ
มันมีสิบบาท
เอาเขาก็อยู่แถวนี้เหรอ เออ เออพอได้อยู่ พริก หอย ปูนะครับ ปลาร้าอีหยังหั่น คุณยายแซ่บบ่
แซ่บบ่
<laughs> แซ่บได้เลี่ยมมือ บ่คัก
แสน
<laughs> เอาคำป้อมให้นะจักบาทครับป้อม เอาคำป้อมให้นะถุงหนึ่ง
ตังค์มีอะไร
มียี่สิบบาทในกระเป๋า
เบิ่ง
นั่นแล้ว
คือ
<laughs> แน่นอน แน่นอนแน่นอน อ๋อ อ่ะ เริ่มเดิน ฮะ กลับแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินกลับกันนะครับ
สิบสองสี่สิบห้าจ้ะทางนี้ได้แล้วค่ะเลือกได้จ้ะซื้อสิบใบก็ได้
อ่ะกลับแล้วนะครับ กลับ แล้วก็ กลับบัตร ขากลับขากลับเราก็เดินกลับ เหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าจะหนักแล้วก็เหงื่อตก สายของคอ สายของคอสิบบาทครับ เก่ง สามตัวสามสิบเก้าบาท
กางเกงมันจะใส่ดีหรือใส่น้อย
อยากได้ไหม มีเงินเหลือไหมล่ะ ถ้าเงินเหลือนะได้อยู่ บอกแล้วยังถามอยู่เขาจะถามอยู่ว่า <laughs> มาที่นี่โอ้ก็ร่อนใหญ่แค่ป๊า
อยากได้แต่กระดาษทิชชู่
หมดแล้ววะ วันนี้เอาเงินมาใช้หมดแล้วนะครับไม่มีตังค์ซื้อของแล้ว อันนี้เรา เดินกลับนะครับเดินกลับครับ ร้อนมากๆนะครับ ร้อนมากๆร้อนมากๆ
เป็นแต่อยากได้กระล่อนตัวใหญ่เนาะ เมื่อ
อืม
เมื่อเติมอ่าสามร้อยห้าสิบ
ใส่บุบจักเทือแล้วคันหลายปานนั้น
นั่นแหละเมื่อเติมมาตัวนั้นฮะ
อืม
คือกระล่อนใหญ่บ่
มีช็อตนะ
ไม่เชื่อสักบาทเลยใส่เงินจริง ใส่เงินเป็น
หมดเกลี้ยงพอดีเลย อ๋อ ยังว้าขันมานี่ต้องเอามาหลายๆบาท
ถือไว้
เออ ครับ สะอาดมากตลาดสะอาดมากๆครับ
เงยคอเหินพอดี คุณพูด บ่มีมันบอก
บังเอิญขนาดเนาะมาเจอ ไปไป
แม่แม่อี นะ ที่ที่อันไปอันไปนางที่ว่าไปเอาของมาขาย
อ๋อ ที่ไปเอาของมาขาย
เออที่อันนั้นไปเอาไปนางนั่นแหละ
อืม ไป ไป นี่เดินเดินออกมาจากตลาดแล้วนะครับ
อืม
ไป แมวด้วย แล้วละแล้วเราก็ จะเดินกลับกันแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกัน คราวถัดไปนะเพราะว่าเราได้ถ่ายมาเยอะแล้วนะครับ ถ่ายมาเยอะแล้วแถวนี้มันก็เป็นริม ถนนใหญ่แล้ว อืม เราก็จะเดินกลับนะครับเดินกลับแล้วไปแล้วนะครับพอแล้ว